สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ ผมสิมาปล่อยนกตัวนี้เนาะครับ นกสองปีกว่าครับผมสามปีครับ ขนพังเบิดครับผม เสียงมันดีครับอดทนเลี้ยงมากครับ บ่ดีครับ บ่ต้องอยู่นะครับผม ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ เลี้ยงไปก็เสียเวลาครับ หาตัวใหม่เลี้ยงดีกว่าเนาะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมาขนบ่เคยโป่งได้สุดจักเทื่อครับขนหางครับผม อยู่ท่านี่ตลอดเลยครับ ถ่ายออกมาแล้วก็พังคือเก่าครับผม นี่ครับ เสียงดีครับนกตัวนี้ แต่ว่า บ่นี่ครับบ่ขันบ่หยังครับ โดนๆก็จังขันขึ้น ออกฝึกเจ็ดแปดเที่ยครับ บ่ขันจักเที่ยครับผม คำมับครับ ปีกายก็ฝึกครับผม ตอนได้ประมาณ ปีนี้ปีกว่าๆน้อยๆนี่ครับ บ่ขันครับ ออกมาเรื่อยๆอยู่ครับ เอาครับผม ปล่อยให้ออกไปแพร่พันธุ์นะครับไปอยู่ตามธรรมชาติ คันบ่ดีกับบ่เลี้ยงครับผม คันนกสิดีมันใช้เวลาบ่โดนหรอกครับ นี่ครับ ไปลงไป ไป ออกไปหาธรรมชาติไป ไปดีๆ นี่ครับผม ไปไป ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้บ่ยอมอยากออกเลยไป เออ ไปแล้วครับ เอาครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ